อยู่สามช่องนะคะ เลยอยากรู้ว่าช่องไหน เดี๋ยวพี่เขาจะโทรมาอีกนะคะ ถ้าเห็นแล้วแจ้งจุ๋มได้นะคะ เล่มนี้นะคะ คุณพี่เบอร์โทรศัพท์นะ จุ๋มก็ไม่รู้ว่าจะให้พูดยังไงเนาะ <coughs> โทรมาหาจุ๋มห้าสายแล้วเนี่ย แต่ยังคุยก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ เนี่ยเล่มนี้นะคะ จุ๋มจะให้ดูเล่มนี้ก่อน เล่มนี้จะเป็นเหล็ก SUP 9 นะคะ ขัดเงากระจกนะคะ SUP 9 ขัดเงากระจก ด้ามไม้พยุงนะคะ ลูกค้านะคะ Full Tang นะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นมีดพกเนาะ แต่ว่าลูกค้าโทรมาเมื่อกี้แบบคืบหนึ่งนะคะ อันนี้กับใบมีดก็จะอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะคะ นะคะ ตัวนี้เนาะ 3.5 นิ้วนะคะ แล้วก็มีฝักนะคะ ฝักไม้พยุงนะ เนี่ย พร้อมฝักนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็มีเล่มเดียวนะคะ ที่เป็นคืบหนึ่งนี่ <laughs> วันนี้นะคะ มีเล่มเดียวนะคะ ที่คืบเดียวนะคะ จุ๋มสื่อสารกับเพื่อนบ่ได้นะคะ เพราะว่าไลน์ท่านก็ไม่มีเนาะ ไลน์ก็ไม่มี บอกว่าอยากเห็นมีดคืบหนึ่งที่สแตนเลสหรือเปล่า จุ๋มว่าไม่ใช่สแตนเลสนะคะ เป็นเหล็กแหนบหรือว่า SUP 9 นะคะ เนี่ยเบอร์นี้นะคะที่โทรมาเมื่อกี้นะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ ว่าใช่เล่มนี้ไหมนะคะ โอ้ บนขนาดละกีดอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สแตนเลสนะคะ จะเป็นเหล็ก SUP 9 นะคะลูกค้า พี่เขาเห็นหรือเปล่าโอ้โห ถ้าคมบอกกิฟอยู่กับไปเฮ็ดมันกิฟอีกเด้อนะคะ จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ เหล็ก SUP 9 ก็คือเหล็กแหนบใหม่นะ นะคะ พี่เขาติดต่อมาถ้าเล่มนี้นะ ถ้าใช่ก็คือเล่มนี้มันมีเล่มเดียวนะคะ มีเล่มเดียวนะคะ เล่มนี้เล่มเดียวนะคะ มันไม่ใช่สแตนเลสนะคะ ขัดเงากระจกนะคะ นะคะ ขัดเงากระจกนะคะ ขัดเงากระจก ที่โทรมาคือเป็นเบอร์นี้นะคะ ห้าสายแล้ว แต่ยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ถ้าปลายทางก็ 1590 นะคะ ถ้าโอนก็จะ 1490 นะคะ เบอร์นี้นะคะที่โทรมา พร้อมฝักนะคะ พร้อมฝักไม้พยุง เห็นไหมลูกค้า อันนี้แค่ราคาวันนี้นะคะ จัดโปรนะคะ คลิปวันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดไม้พยุงนะ ชุดไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ ชุดไม้พยุงเข้าล็อก กึ๊บ ถ้าเข้าล็อกจะดีมันก็สิบ่หลุดนะ ถ้ารู้จักล็อกนะคะ ลูกค้านะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง 31 ท่านนะคะ พี่เขาเข้ามารับชมรับดูหรือยังไม่รู้ ถ้ามีก็มีเล่มนี้นะคะ มีดคืบอ่ะ พี่เขาบอกว่ามีดคืบหนึ่ง 3.5 นิ้วนะคะ เล่มนี้เล่มเดียวนะคะ ที่จุ๋มทำคลิป จุ๋มแจ้งมาแล้วว่า คืออีกคนทำคลิปใส่เสื้อสีขาวหรือเปล่า พี่ก็บอกว่าใช่ ถ้าเล่มคืบหนึ่งก็คือเล่มนี้เล่มเดียวนะคะ ถ้าใช่ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ว่าเล่มนี้นะคะ พร้อมส่งนะคะ แต่ว่าเป็นส่งพรุ่งนี้นะลูกค้า เพราะว่าวันนี้ไม่ทันแล้วนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ โอนนะคะ 1490 นะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 บาท ปั๊บ ด้ามจะอยู่ที่ 4.3 นะคะ 4.3 นิ้วนะคะ จักเพิ่นสิรู้เรื่องหรือบ่ จุ๋มก็บ่ฮู้แหละ จุ๋มก็ไลฟ์ให้พี่เขาเข้ามาดูโดยตรงเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าจุ๋มไลฟ์ไปแล้วตอนเช้านะคะ แล้วก็กำลังทำคลิป ตัดคลิปจากไลฟ์ตอนเช้าแล้ว กำลังจะลงอีกนะคะ นะคะ เล่มนี้ จุ๋มจะสิถ่ายให้ได้เบิ่งเด้อ จุ๋มก็ส่ำใดส่ำนี้นะ เพราะไลน์ก็ไม่เล่น ไลน์ก็ไม่เล่นนะ แล้วก็อยากได้แบบนี้นะคะลูกค้า เพิ่นก็สิคล้ายๆ อายุหลายแน่แล้วแหละเนาะ นะคะ เล่มนี้เนาะ มีเล่มเดียวนะคะ ลูกค้า ถ้าเข้ามาดูแล้วเนาะ ที่คืบเดียวก็มีเท่านี้นะคะ มีเล่มนี้เล่มเดียวนะคะ ถ้าคืบหนึ่งเนาะ ที่จะมาลงทำคลิปวันนี้ 2 วันนี้มีเล่มเดียว แต่ไม่ใช่สแตนเลสนะคะ จะเป็นเหล็ก SUP9 ก็คือเหล็กแหนมใหม่นะคะ ลูกค้าก็ยังเข้ามาเบิ่งอยู่เนาะ โอ้ย จุ๋มก็บ่ฮู้สิแนวใด มาเล่มนี้มา 1590 มา 1590 นะคะ เล่มนี้ ด้ามไม้พยุงนะคะ จักนิ้วบ่ ลูกค้าเข้ามาแล้วก็จะสิเฮ็ดอะไร แล้วก็รอพี่เขาโทรมาอีกรอบนึง ตอนที่ระหว่างในดูเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปอันนี้ก่อน เพิ่นก็อันนั้นไว้เนาะอายุก็ ชัดเจน ชัดเจนอยู่เนาะมันก็บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดละได้ส่ำนี้เลยเด้อ นะคะทำได้แค่นี้นะคะ เล่มนี้นะคะเดี๋ยว1 2 1 3 4เนี่ย1590ทั้งหมดเลยนะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100นะเฉพาะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ส่วนเล่มนี้1390เล่มนี้1690นะคะเหล็ก SUP9 เหล็กแหนบนะคะ อันนี้13นิ้วนะคะอันนี้10 12 13 12.5นะสันจะอยู่ที่5มิลทั้งหมดเลยนะคะแต่อันนี้ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.8 นะอันนี้ 2.3 13 13ยาวสุดนะคะ พี่เขาเข้ามาดูหรือยังกับบ่ฮู้จงเช็ดอะไรเนาะ เข้ามาดูหรือยังคะคุณพี่ 0986674824 นะคะจุ๋มทำได้แค่นี้นะคะที่จะสื่อสารให้ได้ พอไลน์กับบ่มีเนาะ จะให้ส่งไป เบอร์โทรศัพท์ก็เปิดบ่เป็นเฮ็ดจั่งใดซะ นะเป็นค่ามาเช็ดเช็ดเช็ดออนทีสู่สแควร์ก็ฟักซื่อๆนะคะ พอแล้วแหละจุ๋ม นะคะเล่มนี้ค่ะ นะลูกค้าจุ๋มไปเลยเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาคลิปนี้นะคะจุ๋มมี่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เล่มนี้มีเล่มเดียว